สวัสดีครับพี่น้องครับ เจอแล้วครับเจ้าปัญหา
ปรุงไหม
แล้วที่เอาไปเชื่อมมาดีหรือมีอะไรวะเนี่ย
ต้องซื้อเปลี่ยนตัวนี้เลยก็ได้
ดีด้วยยังนัดซีตรงนะแต่เขาบ่มีรถไปซื้ออะไรมันว่าแบบนี้น่ะ
รอเรามากตามมาเด้อกำลังไปเดี๋ยวไปเลยห่วง
ว่า ว่ามันรถขวามันแรงหาซื้อไหนรถขวา
เออ
มัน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 ออกเป็นรถขวามันหาซื้อไหน
เดินกลางเข้า
นั่นตอนนี้มันเป็นห้อง
ย้อยหม่องเผากลางครับ มาเร็วมาเร็วได้ไปกินข้าวเร็วร้านกับข้าวหลายๆอ่านตามสั่งเต็มเลย มาเร็ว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 พ่อจะไปเฮ็ดเวียกอีกเด้อ
เรื่องของเขาไปก่อน
ฮะ
เขาเจ้าคุณคอไม่ได้ตายบ่ฮะผมเขาบ่เด้อ ตอนนี้ เป็นบ่เขาเที่ยงไม่ตายบ่
ครับเอาเป็นคนลงงานก่อนหมู่เราแล้วก่อนหมู่ครับก็ต้องมาช่วยเหลือทีมงานครับแล่นออกมาเก้าโลเนาะพี่น้อง
เฮ้ยหาไปแนวอื่นหลักฐานนี่หลักฐานนี่นี่วิธีท้ายไว้เด้ออีหยังนี่
อิหยังอะ
ไม่รู้เขาก็ยังปไว้ เปิดเลย ข้าเปิดเด้อ
ว่าขี้คร้านไปเป็นพยานได้ปะ
บ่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 อยากเปิดหรอกการเป็นพยานเนาะ
ฮะเก้าโลแป๊บเดียวแม่น
บ่อยากเป็นพยาน
ห้าหกนาที เร็วเร็วเร็วเตรียมของเร็ว
ไปแล้วปลุกกันเล่นหนังถึงแบบไปอยู่นั่นน่ะ
ไปหากินข้าวกินน้ำมั้
เด้ง
นี่ก็ว่าได้กินเราเนี่ยนะฟ้าวตั้งห้านแล้วก็ฟ้าวมา
ปากมันเพื่อไปตลาดตลาดปากมันเราไปหอด
รถคันอื่นก็ของเต็มละเหลือแต่คันนี้แหละ
อันนี้รถปรับอากาศ
กินของ
รถปรับอากาศ
กลางสื่อมาโอ้คือ
เร็วลาเร็วเอิ้นกันเร็ว
มันบ่กึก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 เลยบ่ออก
บ่บ่
บ่เหนือบ่ากว่าแรงอันใดพอช่วยกันได้ก็ช่วยกันไปครับ คันบ่แม่นเราก็จักสิแม่นผู้ใดเพราะว่าตอนนี้ประดับกับจอก็เฮ็ดงานแล้วครับก็เป็นเราที่ว่าง เพราะว่าปกติโองก็ใช้เวลาช่วงนี้บ่ได้พักผ่อนดอกก็เอิ้นพักก็ได้ก็ไปหาหนูหาว่านปลาครับ แต่มื้อนี้มีปัญหาก็มาช่วยเหลือทีมงานก่อน
เอาข้าวหน้าไปบ่
เออหลักจำนวนหลักฐาน คนเหรอ เมื่อวานเรายังมกไว้เห็นละได้ไปเด้อหลักฐานเลยเด้อ
เปิดมาแล้วจะนี่
บ่บ่บ่
โอ้เปิด
ถ่าย
เปิดว่า
บ่มีกินมีกินตก
นี่ยังอะ
ไม่รู้
จุ่มบ่
แต่มีหยังเนาต้องกินเลย
คาใจ
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาให้เอสได้ไว้
คาใจเว้ย
เปิดบอกว่าที่นี่ไอ้น้องอย่าเปิด
นี่คนไหนเนี่ย
แค่ว่าหัวกิ่งออกมาเด้อ
เนี่ยขยะเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นเต็มแล้ว
อีเนี่ยขี้เหรอ
จะเปิดเด็กหน่อยหรือเปล่า
กินบ่ดมเด้อ
โอ้
ลงมาแล้วไปกินก่อน
เฮ้ยว่านั่นแหละคือเปียกเขาไม่ได้ให้เปียกไอ้น้องน่ะ
ลงมาใส่บัวก็เลยเนี่ยเนี่ยลงใส่บัวนี่เนี่ย มาครับเล่นเล่นมันเสียวิธีเสียเวลาน่ะ มันจะเสียเกี่ยวเลย
เอาไปใส่ยังไง
เอาเร็วเร็วเร็วขึ้นไปเลยผู้ใดแล้วแล้วขึ้นไปก่อนเลยเลี้ยงของให้กันนะ
ไฟมันนั่นเลย
เอาทางอาบน้ำอยู่บ่บ้าง
ร้านร้านใคร ร้านใครเขาตีนอยู่ร้านอาหารตามสั่งน่ะ
ร้านอาหารร้านก๋วยเตี๋ยวร้าน
นี่ไงเสียบ
ข้าวราดแกงมีแต่หม้องแซ่บๆบักหลาย
ล้างมือ ผมก็เรียนตามสีเกียรตินั่นนะจะคนไหนจะคน
ลองทั้งรถมีเสียกบ่
ยี่สิบยี่สิบ
เสียกก็มัดอยู่ไหม
อันนี้
มันเด้งไหม
อันนี้มาหับไปคิดข้าวหัวเลยเหรอไม่ได้มาหับทีเหรอ
โอ้ไปล้างมือก่อนไปโอ้
เนี่ย
เออเกี่ยวหน้าไปโอ้
น้ำล่างยังไม่ได้ไหลเป็นเพื่อนเด้อ
เออเอาล้างหน่อยนะโอ้สองมือสองมือ อาเสียบเฮ้ยจังไรมันหนีเนาะ
เออนั่นน่ะเสียกดำนั่นก็ได้นะหนุ่ยไว้คล้องไว้เอามัดสายไฟซะหนอก
ขาดมัดสองตัวผี
เบิดแล้วบ่
บัวแต่ทิ้งรถอืม
ว้า
เก็บกล่อง
เร็วเร็วเร็วลาเร็ว
เร็วเร็วเร็วสองขวดไงพอดีรถคนยี่สิบยี่สิบแต่คนไหนที่เป็นรู้ไม่สองขวดยกหลายคนมาไหนพอยี่สิบอ่ะนี่รถกันรถโผล่มาครับที่ไหนมันลงกันอ่ะ ค่าทำมัน
ฮะคือมานั่งจังซี่คือมาคือแรงงานต่างด้าว ฮะแม่น
มีแต่ด่านนะดิ
มาคือแรงงานต่างด้าวแท้
เกิดอะไรขึ้น นะ
ร้องเพลงชาติได้บ่ <laughs> ร้องเพลงชาติได้บ่เพิ่นมีด่านอยู่ข้างหน้าอยู่เด้เนี่ย
ไม่ได้รอไม่ได้
โอ้ในคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้ก่อนครับพี่น้องครับได้ขนของคนหยังกันบัดเนี่ยครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ผ่านนี่.